ตั้งนานเลยเป็นไงสบายดี พี่เป็นคนที่รักสุขภาพมากเลย กินเหล้ากินเบียร์ดีต่อสุขภาพทำให้ตับแข็งแรงดูบุหรี่ก็ดีทำให้หายใจง่ายชุ่มได้โป่งพองกินเยอะดูเยอะกัญชงกัญชายาบงยาบ้ายาไอยาอีสกงสเก็ตน้ำแข็งดูเข้าไปจะดีต่อสุขภาพมากเลย แต่พี่จะลืมกินของทอดของผมไปด้วย อันนี้เคี้ยวก็หึมถึงสมองละลายในปากไม่ละลายในมือร้อนๆเลยพี่เดินตากแดดมาเมื่อกี้ครับผมครับ ครับ อันนี้หมึกมาจากลุ่มแม่น้ำเมซอนโซนป่าแอฟริกาใต้
หายจบพี่หายจบหายจบ
อันนี้กุ้งมาจากแปซิฟิกครับผมครับ ครับ อันนี้ปูมาจากลาสก้า ครับผมครับ ครับ
หายจบพี่หายจบหายจบนะ
อันนี้ทอดมันปลาโลมาผสมเนื้อปลาวาฬมาจากแอตแลนติกครับพี่พลกเหนือโรยหน้าด้วยใบกะเพรามาจากอินเดีย สำหรับพี่ผู้ชายกินแล้วคึกคักดังกินแล้วใหญ่ยาวกินแล้วชะลอการหลัง ขอบคุณมากครับเอาตังค์ก่อนครับผมครับ
อ่ะ
สำหรับพี่ผู้หญิงกินแล้วผมจะนุ่มสลวยสวยมีน้ำหนักกินแล้วผมจะไม่แตกปลายสันทรงสันซิ้วคีนงคีนี่ครีมนงครีมนวดรีจงรีจอยไม่ต้องมาใช้นะพี่ใช้ถ้าคนนั้นยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียวก็พออันนี้ปูจระเข้ผสมเนื้อปลาวาฬสองอย่างกินรวมกันนะกินแล้วเสริมสร้างแคลเซียมแล้วก็ดูบำรุงไขข้อ
อีกพี่
แต่ก่อนผมยิ้มเก่งกว่านี้ครับช่วงเป็นหนุ่มยิ้มออกมาจะลอยตีนกาพอมันพอมันได้เมียที่เพชรนี่แหละครับผมครับ โอ้ยอย่าพูดเลยช่วงนี้ไม่กล้ายิ้มเลยยิ้มออกมาจะลอยตีนเมียครับผมครับ คิดได้ยังไงวะเนี่ย